กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็สาวในสิพามากิน ตำหมึกกรอบใส่เล็บมือนางแล้วก็ว่าตำเล็บมือนางใส่หมึกกรอบนั่นแหละพี่น้อง เอาผักของแก้มเฮาก็มีผักสลัด มีแต่ผักสลัดกับมักแตงแคบหมูพี่น้องมื้อนี้พ่อครัวบ่มาพี่น้องเอาก่อนสิกินแซ่บๆนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไปใน ชาแนล มาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ ฝนก็สิตกบัด เอาอีกแล้วมื้อนี้ ข้าวเหนียวปั่นมักใหญ่พี่น้อง ตำหมึกกรอบใส่เล็บมือนางพี่น้องแซ่บคักนี่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องมามากินนำกันเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากชมคลิปให้แน่เด้อพี่น้อง อืม อืม ผักนะผักสลัดอันเดียวกับมักแตงมัน อืม มาพี่น้อง พ่อครัวเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ ลงคลิปแบบนี้พี่น้อง คนก็สิตก แปะๆอยู่นะเออ อืมตำเล็บมือนาง อืม ข้าวเหนียวก็มี น้ำปลาร้านัวๆ กินผู้เดียวเนี่ย ถ้า ชาวในเฮ็ดผิดหยังก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง หรือว่าเสียงมันบ่ดังหรือว่าเสียงมันดังเกินก็ขอโทษนำเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีผักสลัดกับมักแตงเด้อพี่น้องสองอย่าง แคบหมู สามแล้วเนาะ ยานฝนตกคือมานานได้พี่น้องเอ้ย อืม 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 กินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งตำพี่น้อง <laughs> สาวในตะกะผู้เดียว ผู้ใดเลิกงานกามากินน้ำสาวในเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันว่าสาวในสิหมดหรือบ่ อืมเล็บเล็บมือนางเด้งดึงเด้งดึง ผักโดนน้ำปลาร้า อืมปลาหมึกกรอบ แมวข้อย พอให้อาหารแล้วก็บ่กินพี่น้อง มากวน มากวนสาวในอยู่น่ะนั่งเฝ้า อืม มีแฮง กินผักหลายๆ อืม อืม เอ้า อืมน้ำปลาสุดยอดเลยพี่น้อง น้ำปลาเด้อพี่น้องบ่แม่นน้ำฝนเด้อ <laughs> บ่ทำพี่น้อง ต้องให้พ่อครัว น้ำปลาร้าหลายพี่น้อง บ่เบิดยังเหลือน้อยหนึ่งนะพี่น้องจงให้พ่อครัวพ่อครัวเลิกงานดึกพี่น้อง อ่ะก่อนที่จบคลิปนี้ก็ สาวในก็ ผิดพลาดประการใดก็สาวในก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าฝั่งไทยต่างประเทศนอกประเทศทุกประเทศนั่นล่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์ด้วยจ้ะ สาวในอ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากไปติดตามแฟนเพจสาวในพาแซ่บด้วยนะคะกับคำว่าสวัสดีสบายดีจ้า